สวัสดีคณาจารย์ทุกท่าน และสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวสาธิตมอดินแดงทุกคนครับ ผมประธานพรรค DEAL นายณดลสุขชัยบวร ชื่อเล่นชื่อเจ้าสัวครับ วันนี้ผมมาแนะนำทีมของผม พร้อมแล้วไปเจอกับทีมของผมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปณิสาผาสุข ชื่อเล่นชื่อปันปันค่ะ เป็นรองประธานของพรรค DEAL เราจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะคอยช่วยดูแลเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภวิภาอันชำนาญ ชื่อเล่นชื่อนภา เป็นเลขานุการพรรค DEAL ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพีรดาน้อยหา ชื่อเล่นต้นข้าว เป็นเลขานุการพรรค DEAL ค่ะ
หน้าที่ของพวกเราก็คือจะช่วยในการประสานงานต่างๆ ระหว่างประธานและคนในพรรค
นอกจากนี้ก็จะรับผิดชอบข้อมูลเกี่ยวกับการประชุม รวมถึงดูแลการทำงานโดยรวมของพรรคค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปรินทร์ สอนรินทร์ เป็นประธานฝ่ายกีฬาพรรค DEAL ในส่วนของฝ่ายกีฬาจะมีหน้าที่รับผิดชอบจัดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนต่างๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบัญศิรี ภักดีสถิตธรรมนะคะ เป็นหัวหน้าฝ่ายศิลป์ค่ะ ฝ่ายศิลป์ของเราจะดูแลเรื่องงานอาร์ตต่างๆ ของโรงเรียนค่ะ เวลามีกิจกรรมอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปดูแล
สวัสดีครับ ผมนายชนาทิพย์ศรีจากโคตรเป็นหัวหน้าฝ่ายจราจรครับผม ฝ่ายจราจรของเรามีหน้าที่จัดระเบียบเรื่องงานจราจรให้เรียบร้อย รวมถึงดูแลความปลอดภัยของงานจราจร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวยานิสาวันวิเชษฐ์ค่ะ เป็นประธานฝ่ายปฏิคมค่ะ ฝ่ายของเรานะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับการต้อนรับผู้ปกครอง นักเรียนและคณะอาจารย์ด้วยรอยยิ้มและความสดใสค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวออนจิราชิมหลวง เป็นประธานฝ่ายกิจกรรมนะคะ ภายในฝ่ายของเราก็จะมีหน้าที่ในการประสานงานจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันปัจฉิม วันปีใหม่ วันวาเลนไทน์ หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายศิรวิทย์สุริยไกรชื่อเล่น Excel เป็นประธานฝ่ายโสตครับ หน้าที่ของฝ่ายโสตก็จะมีหลักๆ คือจัดการ live stream คุมเสียง ดูแลเพจโรงเรียน หรือว่าเพจ VRSMD ครับ แล้วก็มีการทำ media content ให้พรรค DEAL ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกันจรุนสิริมณีกุล เป็นประธานฝ่ายสถานที่ หน้าที่ของฝ่ายสถานที่ของเราก็คือ ดูแลจัดการเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ในกิจกรรมร่วมกับอาจารย์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิทยาพรทองคู่ ชื่อเล่นส้มโอ เป็นประธานฝ่ายวิชาการพรรค DEAL ค่ะ ฝ่ายของเราจะมีการประชาสัมพันธ์ถึงน้องๆ เรื่องการสอบแข่งขันต่างๆ และมีการจัดกิจกรรมแจกสรุปฟรีให้น้องๆ ด้วยค่ะ
นโยบายที่ 1 ของพรรคเรานะคะ มีชื่อว่า SMD Maps ค่ะ จะเป็นการจัดทำแผนที่ภายในโรงเรียนของเรานะคะ เพื่อความสะดวกสบายของนักเรียนและผู้ปกครองค่ะ ในการหาตึกหรืออาคารนะคะ รวมถึงที่จอดรถในโรงเรียนได้ง่ายขึ้นค่ะ
นโยบายข้อที่ 2 ของพรรคเราคือ SMD Canteen ครับ เป็นการจัดระเบียบโรงอาหารของโรงเรียน เพื่อความเป็นระเบียบในการจัดแถวและลดการแออัดของนักเรียนภายในโรงอาหารครับ
นโยบายลำดับที่ 3 ของพรรคเรานะคะ คือการแจ้งปัญหาและความคิดเห็น เป็นการจัดทำช่องทางในสื่ออินเทอร์เน็ต เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนทุกคนแจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน แต่ปัญหานั้นต้องอยู่ภายในขอบเขตที่เหมาะสมนะคะ
นโยบายข้อที่ 4 บาสเกตบอลและฟุตซอลลีก การจัดการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลและฟุตซอล เพื่อส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกาย ความสามัคคี รวมถึงเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
นโยบายข้อ 5 ครับ Big Cleaning Day เป็นการทำความสะอาดห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน เพื่อส่งเสริมสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อมที่ดีแก่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น
นโยบายของพรรค DEAL ข้อที่ 6 สนับสนุนงานจราจร เพื่อเป็นการจัดระเบียบงานจราจรในโรงเรียนให้มีความเรียบร้อยในช่วงเช้าหรือมีงานและกิจกรรมต่างๆครับ
นโยบายข้อที่ 7 งานประชาสัมพันธ์ จะมีการประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆ อย่างทั่วถึงโดยละเอียด และจะมีการสานต่อช่องทางการประชาสัมพันธ์ของทางโรงเรียนได้แก่ Facebook VRSMD IG VRSMD Facebook SMD Gallery Official และ YouTube SMD Channel ค่ะ
นโยบายที่ 8 ของพรรคเราคือ SMD eSport ค่ะ เป็นกิจกรรมการแข่งขันเกม เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ทำงานเป็นทีม และเป็นการสนับสนุนให้เกิดทางเลือกใหม่ในการนำไป
ประยุกต์ใช้ในอนาคตค่ะ
พรรคเรามีการทำงานเป็นอย่างไร พรรคเราจะมีการทำงานเป็นทีมค่ะ เมื่อเราได้รับมอบหมายงานมาแล้วเนี่ย เราก็จะแจกงานให้แก่สมาชิกภายในพรรคในด้านต่างๆนะใครถนัดด้านไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือตอบโจทย์กับปัญหาที่เราได้มาเนี่ย เราก็จะมอบให้เขาทำ แต่เราไม่ได้ให้เขาทำคนเดียวนะคะ ก็คือเราก็ช่วยกันทำ แต่ว่าแค่เราจะให้เขาเป็นเฮดหลัก เป็นคนที่นำเราในเรื่องนั้น เพราะว่าเขาถนัดที่สุดอะไรประมาณนี้
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำทีมของพรรค DEAL ผมนายณดล สุขชัยบวร ขอจบการแนะนำทีมเพียงเท่านี้ อย่าลืมเลือกเบอร์ 1นะครับ ขอบคุณครับ